สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ ยินดีเข้าสู่ช่องทิดเอส Channel ครับพี่น้องเนาะ วันนี้ครับทิดเอสจะพาพี่พาน้องมาเบิ่ง เป็ดบาบารี่ครับผม เป็นเป็ดเทพบาบารี่นะฮะ ทิดเอสได้เลี้ยงไว้นะครับ อยู่หลังบ้านนี่แหละครับผม หลังห้องแถว ครับ ประมาณสี่ห้าโตครับผม ที่เหลือนะ ก่อนหน้านี้ก็เป็น 10 แล้วพี่น้อง ตายแน่ ศัตรูของมันก็คือพวกหมา งูเหลือม นี่ครับ ข้างหลังก็เป็นป่า อีกตัวหนึ่งทางพุ้นครับพี่น้องครับ หลังบ้าน อันนี้จะเป็นป่ากล้วยครับ นี่ครับคือหลังบ้านหลังห้องแถวนะฮะ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องย่างเบิ่งจักคราวครับ นี่ นี่ครับพี่น้อง นี่ก็คือเป็นป่ากล้วยนะครับ นี่หลังห้องแถว นี่อ้อยครับผม อ้อยคั้นน้ำ ได้ปลูกไว้ พันธุ์สุพรรณบุรี 50 ครับ นี่ครับ อีกต้นหนึ่ง นะครับ กำลังงามครับ นี่ก็คือเป็นหลังบ้านหลังห้องแถวแล้วครับ มันจะเป็นรั้ว เฮาก็ลอดรั้วลงมานะฮะ มาถางมานี่เฮ็ด อันนี้ก็จะเป็น มันเทศนะครับ มันญี่ปุ่น อันก็จะเป็นบักเขือ บักเขือเปราะนะครับ ปลูกไว้นะครับ นี่ทางนี้ก็จะเป็นป่ากล้วยครับ ถางออก มันก็สิประมาณนี้ครับ พอได้เอาต้นกล้วยมาสับให้เป็ดกิน ใบตองก็พอได้ไปห่อหมกนั่นหมกนี่ครับพี่น้อง ก็ถือว่ารีโนเวทใหม่เฮ็ดไปครับ อันนี้ก็จะเป็นผัก เป็นถั่วพู ต้นข่า นะครับ ถั่วพูครับ ทางนี้ก็เป็นกอไผ่ กอไผ่กอนี้แหละครับ พอได้สับหน่อไปต้มไปแกงอยู่ พวกเป็ดบาบารี่ก็ที่อยู่นี่นะครับ อยู่ข้างล่างนี่ นะครับ ถัดไปหั้น ก็จะเป็น บ่อปลาของทิดเอสนะครับ ตัวหนึ่ง อันนี้อาจจะเป็นสีออกสีดำๆ หน่อยจักหน่อย อันนี้บ่อปลาดุกที่ทิดเอสเลี้ยงไว้นะครับ นี่ต้น อันนี้จะเป็น หม่องทิดเอสเอา คืออันนี้ยังล่ะ ตู้กับข้าวเก่าไหมครับพี่น้อง เอามานอนลงให้เป็ดมาไข่ นี่ครับพี่น้อง กำลังหมอบอยู่แม่หนึ่ง นะครับ กำลังหมอบ ไข่อยู่ประมาณจัก 20 หน่วยแล้วครับ แม่นี่ แม่ใหม่ครับพี่น้องครับ นี่นะครับหลังบ้าน อันนี้เป็นต้นผงชูรส ต้นผงชูรส เอาไว้เก็บยอดมันไปลวกกินนะครับพี่น้อง ครับ อันนี้ก็จะเป็น ต้นบักฮุ่งนะครับ ต้นบักฮุ่งพอได้เก็บอยู่เก็บกินอยู่เด้พี่น้อง นี่ ได้ตำอยู่เด้ครับ ต้นบักฮุ่ง อันนี้ก็ต้นดอกแคนะครับ ต้นบักเขือคืน ว่ากันไป ทางพุ้นก็จะมีต้นบักเอิกนะครับ พุ้นก็พุ้นต้นบักฮุ่งคือกันครับพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อ นี่ครับ บ่อปลาทิดเอส คันเฮาได้ถางออกแล้วมันก็สิเป็นแปลนดีอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ โอเคนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ พอได้อยู่ได้กิน พอได้เฮ็ดไปครับ เฮากินแน่ เพิ่นกินแน่ เอาสินะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมนะครับพี่น้อง ขอบคุณครับ